บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์การสอนในภาคปฏิบัติตามซุนนะห์ต่างๆของท่านนบีฉบับเข้าใจง่ายสำหรับมุอัลลัฟพี่น้องมุสลิมใหม่เคยสงสัยกันไหมว่าวิธีการอาบน้ำละหมาดตามแบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมควรปฏิบัติอย่างไรและคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาสาธิตและสอนวิธีการอาบน้ำละหมาดตามแบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีฉบับเข้าใจง่ายสำหรับมุสลิมใหม่เพื่อที่พี่น้องจะได้เห็นวิธีการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุดอินชาอัลลอฮ์และก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการอาบน้ำละหมาดตามขั้นตอนต่างๆจำเป็นที่มุสลิมใหม่จะต้องรู้ก่อนว่าการงานใดบ้างหรืออิบาดะห์ใดบ้างที่จำเป็นที่ต้องมีน้ำละหมาดการอาบน้ำละหมาด หรือนิยามของมันก็คือการเช็ดหรือการล้างในส่วนที่เฉพาะเจาะจงซึ่งการงานที่จำเป็นที่ต้องมีการทำน้ำละหมาดที่มุสลิมใหม่ควรที่ต้องรู้นั่นก็คือหนึ่งการตอวาฟการตอวาฟคืออิบาดะห์ที่อยู่ในพิธีกรรมฮัจญ์หรืออุมเราะห์ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีน้ำละหมาดและอันดับที่สองก็คือการสัมผัสหรือจับมุสฮับตัวเล่มอัลกุรอานที่เป็นภาษาอาหรับล้วนจำเป็นที่มุสลิมจะต้องมีน้ำละหมาดซึ่งอันดับสุดท้ายที่จำเป็นที่ต้องมีน้ำละหมาดเลยนั่นก็คือการละหมาดซึ่งจะไม่มีการละหมาดนอกจากว่าจะต้องมีน้ำละหมาดและนี่คือการงานหรืออิบาดะห์ที่จำเป็นที่ต้องมีน้ำละหมาด และเราก็มาสู่หัวข้อหลักของเราก็คือขั้นตอนการอาบน้ำละหมาดซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการตั้งเจตนาหรือมุสลิมเราจะเรียกกันว่าการเนียดการตั้งเจตนานั้นเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเลยของการงานการงานหนึ่งซึ่งดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วทุกๆการงานนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาการตั้งเจตนานั้นมุสลิมเราจะเริ่มการตั้งเจตนาเมื่อขณะที่กำลังทำการงานใดการงานหนึ่งซึ่งแน่นอนการอาบน้ำละหมาดนั้นก็จำเป็นที่ต้องมีการตั้งเจตนาเช่นเดียวกันซึ่งการตั้งเจตนาหรือความตั้งใจที่ทำสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นการงานที่อยู่ภายในหัวใจไม่จำเป็นที่ต้องกล่าวออกมาเป็นคำพูดแต่อย่างใดลำดับต่อไปก็คือการกล่าวบิสมิลลาห์หรือการกล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการกล่าวบิสมิลลาห์นั้นมุสลิมของเราเนี่ยจะเริ่มกล่าวในขณะที่กำลังจะทำการงานใดการงานหนึ่งหรือกำลังจะทำอิบาดะห์ใดอิบาดะห์หนึ่งซึ่งก่อนที่จะเริ่มทำนั้นมุสลิมเราจะกล่าวพระนามของอัลลอฮฺ นั่นคือคำว่าบิสมิลลาห์ลำดับต่อไปคือการล้างมือทั้งสองข้างซึ่งการล้างมือทั้งสองข้างนั้นตามซุนนะห์ของท่านนบีก็คือการใช้มือในการเช็ดไปตามซอกนิ้วต่างๆให้ทั่วซึ่งการล้างมือนั้นจำเป็นที่เราจะต้องเช็ดให้ทั่วตั้งแต่ปลายนิ้วมือไปจนถึงข้อมือจากขวาไปซ้ายแบบนี้เราจะนับเป็นหนึ่งครั้งและซุนนะห์ของท่านนบีก็คือทำจนครบสามครั้งขั้นตอนต่อไปก็คือการบ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกซึ่งซุนนะห์ของท่านนบีคือการใช้มือขวาในการกรอกน้ำขึ้นมาพร้อมกับบ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูกภายในกรอบมือเดียวโดยการใช้มือขวาการบ้วนปากนั้นจำเป็นที่มุสลิมเราจะต้องกลั้วปากเพื่อให้เศษอาหารที่ติดอยู่ในปากนั้นหลุดออกและจำเป็นที่ใช้มือซ้ายในการสั่งน้ำออกจากจมูกหรือการเช็ดเข้าไปในรูจมูกเล็กน้อยซึ่งการกรอกน้ำบ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกนั้นเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งและซุนนะห์ของท่านนบีเราจะทำจนครบสามครั้งเช่นเดียวกันลำดับต่อมาก็คือการล้างใบหน้าการล้างใบหน้านั้นจำเป็นที่เราจะต้องใช้น้ำเนี่ยในการกรอกขึ้นมาเพื่อล้างใบหน้าซึ่งขอบเขตของใบหน้านั้นเราจะเริ่มนับตั้งแต่บริเวณตีนผมบริเวณสุดของตีนผม จนไปถึงปลายคาง และจากด้านข้างหูบริเวณติ่งหูไปจนถึงอีกด้านข้างหนึ่ง นี่คือขอบเขตทั้งหมดที่มุสลิมควรที่จะต้องล้างซึ่งการล้างใบหน้านั้นก็ล้างทั้งหมดสามครั้งสำหรับคนที่มีเคราหนาหรือมีเคราที่เยอะให้ทำการใช้มือเนี่ยในการสางเคราหรือว่าลูบเครา ลำดับต่อไปก็คือการล้างมือถึงข้อศอกหรือที่เราเรียกกันว่าการล้างแขนซึ่งสุนนะของท่านนบีก็คือการใช้น้ำในการล้างตั้งแต่ปลายนิ้วมือไปจนถึงข้อศอกซึ่งสิ่งที่คนส่วนหนึ่งเข้าใจผิดก็คือการล้างตั้งแต่ข้อมือไปจนถึงข้อศอกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดซึ่งสิ่งที่ถูกต้องตามสุนนะของท่านนบีนั้นก็คือการล้างตั้งแต่ปลายนิ้วมือไปจนถึงข้อศอกหรือว่าเลยข้อศอกไปเล็กน้อยอาจจะล้างตั้งแต่ปลายนิ้วมือไปยังข้อศอกหรืออาจจะเริ่มล้างตั้งแต่ข้อศอกไปจนถึงปลายนิ้วมือก็ได้เช่นกันซึ่งแบบอย่างของท่านนบีก็คือการล้างด้านขวาสามครั้งพอจบสามครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการล้างด้านซ้ายอีกสามครั้ง ลำดับต่อมาก็คือการเช็ดศีรษะและใบหูซึ่งการเช็ดศีรษะและใบหูนั้นเราจะใช้น้ำที่ติดอยู่ที่มือโดยการเราจะกรอกน้ำขึ้นมาและสลัดน้ำออกหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำที่ติดอยู่ที่มือเนี่ยในการเริ่มที่จะเช็ดโดยการเริ่มเนี่ยบริเวณโคนของเส้นผมด้านหน้าไปจนถึงท้ายทอยด้านหลังซึ่งสุนนะของท่านนบีก็คือการเช็ดไปแล้วก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำที่ติดอยู่ที่มือเนี่ยหลังจากการเช็ดศีรษะในการเช็ดหูเราเนี่ยจะใช้นิ้วในการแหย่เข้าไปภายในหูแล้วก็วนให้ทั่วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้นิ้วหัวแม่โป้งของเราเนี่ยหรือนิ้วโป้งของเราเนี่ยในการเช็ดไปที่หลังหูซึ่งการเช็ดศีรษะแบบนี้เนี่ยเราจะทำทั้งหมดหนึ่งครั้งลำดับต่อไปลำดับสุดท้ายก็คือการล้างเท้า ซึ่งสุนนะของท่านนบีก็คือการใช้มือเนี่ยในการถูเข้าไปตามซอกนิ้วต่างๆให้ทั่วโดยเฉพาะบริเวณส้นเท้าที่จำเป็นเลยที่น้ำเนี่ยจะต้องสัมผัสผ่านและเลยขึ้นมาถึงตาตุ่มซึ่งสุนนะของท่านนบีก็คือการล้างเท้าขวาทั้งหมดสามครั้งหลังจากนั้นเนี่ยให้มาล้างเท้าซ้ายอีกสามครั้งหลังจากการอาบน้ำละหมาดก็จะมีสุนนะของท่านนบีให้กล่าวถ้อยคำหรือการกล่าวดูอาหลังจากอาบน้ำละหมาดซึ่งสำนวนที่เราเลือกมาให้กับมุสลิมใหม่นี้เป็นสำนวนที่สั้นเหมาะสำหรับการท่องจำซึ่งมีสุนนะของท่านนบีให้กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ และสิ่งที่มุสลิมใหม่ควรที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดถ้าพี่น้องสังเกตทุกๆขั้นตอนของการอาบน้ำละหมาดที่เราได้กล่าวไปข้างต้นทั้งหมดทุกส่วนทุกขั้นตอนเราจะทำการล้างมันทั้งหมดสามครั้งนอกจากการเช็ดศีรษะแต่ก็เป็นที่อนุญาตเช่นกันที่จะอนุญาตให้พี่น้องเนี่ยล้างแต่ละส่วนเนี่ยหนึ่งครั้งหรือสองครั้งซึ่งมีแบบอย่างจากท่านนบีเนี่ยซึ่งบางครั้งท่านนบีเนี่ยได้ทำการล้างบางส่วนเนี่ยเพียงสองครั้งและบางส่วนเนี่ยสามครั้งซึ่งสิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือการล้างทั้งหมดสามครั้ง ลำดับต่อมาที่มุสลิมใหม่ควรที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการอาบน้ำละหมาดนั่นก็คือการอาบน้ำละหมาดจำเป็นที่จะต้องทำเรียงกันตามแบบฉบับที่นบีเนี่ยได้ทำเอาไว้ซึ่งจะไม่มีการนำส่วนไหนเนี่ยขึ้นมาทำก่อนส่วนไหนเด็ดขาดและจะไม่มีการทำสลับกันเด็ดขาด แต่ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยลืมโดยการที่เราเนี่ยลืมล้างบางส่วนและข้ามไปล้างอีกบางส่วน ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราเนี่ยลืมล้างหน้าแล้วเราก็เลยไปล้างแขน ในกรณีแบบนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกลับมาล้างหน้าให้เสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปล้างแขนใหม่ และก็ทำทุกส่วนต่อไปจนจบไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนอกจากว่าการสลับกันเนี่ยมันได้เนิ่นนานออกไปซึ่งการเนิ่นนานในที่นี้หมายถึงเมื่อเราเนี่ยอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้ว และเราเนี่ยดันลืมและนึกขึ้นได้ว่าเราเนี่ยลืมทำบางส่วนไป ในกรณีแบบนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นการอาบน้ำละหมาดจำเป็นที่ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องซึ่งจะไม่ปล่อยให้แต่ละส่วนเนี่ยห่างกันจนนานเกินไปความนานในที่นี้ขึ้นอยู่แต่ละบริบทของแต่ละพื้นที่ ยกตัวอย่างให้มุสลิมใหม่เห็นภาพง่ายๆก็คือ ในกรณีที่เราเนี่ยล้างมือจนถึงศีรษะแล้วเราเนี่ยอยากจะเก็บเท้าเนี่ยไว้ล้างในสถานที่อื่นที่มันสะดวกกว่าในกรณีแบบนี้ศาสนาอนุญาตที่จะให้ทำได้ซึ่งความนานของมันเนี่ยไม่ได้นานมากแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราเนี่ยล้างมือไปจนถึงศีรษะแต่เราเนี่ยจะเก็บเท้าไว้ล้างสถานที่อื่นแต่เราเนี่ยกลับไปทำธุระอย่างอื่นจนเวลามันเนี่ยเนิ่นนานไป ในกรณีแบบนี้เนี่ยต้องกลับมาอาบน้ำละหมาดใหม่ตั้งแต่ต้นทุกๆขั้นตอนที่เรากล่าวมานั้น เราจะทำให้ดูใหม่ตั้งแต่รวดเดียวจนจบอีกหนึ่งครั้ง
บิสมิลลาห์
มานี่เลยเหรอ
มันจะมีประเด็นเรื่อง การ โครงการของ เอมิเรตส์
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
และหากพี่น้องพบว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อมุสลิมใหม่ก็ฝากพี่น้องกดติดตามและกดแชร์คลิปของพวกเราด้วยและหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านบอลอกัลลอฮุฟีกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์